ทำผลงานทำการบ้านไปดีซ้อมไปดี เราก็สามารถชนะได้นะครับในการเล่นกับเวียดนาม
คำถามอีกคำถามหนึ่งครับ ตอนนี้ fifaday กันยามีแล้ว fifaday ตุลามีแล้วเหลือ fifaday พฤศจิกาครับ มองมองหาคู่แข่งเอาไว้แบบไหนมีการ request คู่แข่งไปยังไงบ้าง
あの fifaday の期間くがつじゅうがつ決まっているので、対戦相手もうじゅういちがつの対戦相手決まってますでしょうかって、もし決まってなかったら対戦相手にどういうリクエストをしたいでしょうかって。
えーと、まあ、協会からの発表を待ってもらいたいと思います。はい。
ก็เดือนสิบเอ็ดก็ต้องรอทางสมาคมประกาศออกมานะว่าเราจะเจอใครในฟีฟ่าเดย์
ได้ request ไปมีมีมี request ไว้ส่วนตัวไหมครับว่าอยากเจอทีมประมาณไหนอะไร
まあ、実際のコーチは相手のチームリクエストしてましたかって。
はい、しました。あの、でもそれがね、すべて叶えられるとは限らないので。
แน่นอนครับ แน่นอนมันก็ไม่สามารถที่เราเรา request ไปจะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นที่ต่างคนต่างทีมมันก็มีโปรแกรมของของแต่ละทีมอยู่แล้วนะครับ
まあね、まあ、実力のある相手っていうのは当然ワールドカップ予選にの真っ最中なんで、<laughs> そこはね、あの対戦することはできないですし。
แน่นอน ใช่ก็แน่นอนสิ่งเรา request ไปอย่างคู่ต่อสู้ที่เราต้องการจะไปติดช่วงเขาจะมีคัดเลือกฟุตบอลโลกอยู่ตรงช่วงเวลาฟีฟ่าตรงนั้นอยู่แล้วเราก็มาเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกผู้เล่นจากจากหรือทีมจากชาติจากที่ตรงนั้นที่เราต้องการไปได้ก็มีผลด้วยนะครับผม
งั้นอีกข้อหนึ่งมีการพูดถึงกัปตันทีมชุดนี้ยังครับ เพราะว่าไม่มีสี่ตัวหลักที่ที่ไม่ติดมาเลยชุดนี้อะไรเงี้ยกัปตันทีมมีมองไว้ยังครับว่าใครจะเป็นกัปตัน
まあ、今回のベテラン選手を呼ばなかったので、特によにんですね。あの、タンとかムイとかシャナとか。で、今回の、あの、キャプテンの決まりでしょうかって。
あ、あの、まあ、えっと、一応僕の中では決まってるので、まあ、それが、あの、えっと、ちゃんと、えー、多くの人に、あの、なんかう、受け入れてもらえるか、まあ、僕らの中でですね、こっち側の立場の中の、えっと、多くの人に受け入れてもらえるかどうかっていうのは、それはもう最後確かめてから、あの、発表したいと思います。
はい。ก็แน่นอนในใจโค้ชมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องนี้ต้องนั้นก็จะประกาศรายชื่ออีกทีหลังจากที่ว่ามีการสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
はい。まあ、それよりも、あの、キャプテンが誰というよりも、あの、みんな、えっと、各クラブの主力の選手たちが集まってる代表なので、あの、みんなキャプテンシーを持って、あの、戦ってもらいたいなというふうには思ってます。
แต่แน่นอนนะครับโค้ชเรียกผู้เล่นแต่ละคนมาร่วมทีมชาติเนี่ยหลายๆคนหรือมากเลยมากหลายคนเนี่ยก็เป็นกัปตันของแต่ละทีมอยู่แล้วโค้ชต้องการให้ทุกคนเป็นกัปตันเหมือนกัน <laughs> ก็คือแบบมาทำมันมันเหมือนกับอ่ะมวยไกสกะあのみんなからกับหนึ่งแคปตัน いるので、もう一回いいですか、すみません、ちょっと。
あえっと、各クラブの、あのメインの選手が、まあ、大体代表に来てるじゃないですか。
はい、そうですね。
だから、えっと、キャプテンシーってキャプテンという意識を持って
はい。戦いしましょう。
プレーをしてもらいたい。
ก็แน่นอนทุกคนที่มารวมตัวเนี้ยแต่ละคนบางคนก็เป็นกัปตันของสโมสรโค้ชต้องการให้ทุกคนมันในทีมชาติเลยเนี่ยมีความเป็นกัปตันในตัวเอง หรือว่าแสดงศักยภาพตัวเองว่าทุกคนเป็นกัปตันเหมือนกันทุกคนร่วมกันทุกคนในแคมป์นี้ดีดีกว่าครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
พูดง่ายๆคือกูยังประกาศไม่ได้ กูต้องพูดกูต้องบอกแม่ อันนี้ก็คือแม่แม่เป็นคนเลือก ฮะ
พีซีหนึ่งเหรอ
แม่ แม่
พี่ตุ่น
แม่เลย แต่แม่แปะแต่แม่ฟัง เออเออ thank you ไปนั่งทำงาน นั่งทำอยู่กูนะ สั่งกาแฟไปแล้ว
เอาละครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของนักเตะนะครับรวมไปถึงโค้ชด้วยนะครับอิชิเองก็มาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ได้มีการคุยกับนักเตะแล้วยืนยันนะครับคนที่ถอนตัวสุประชัยใจเด็ดกับสุประโชคสารชาติคนที่มาแทนคณะคำยกนะครับนะครับก็ได้เข้ามาแทนอีกหนึ่งคนคือกรวิทยาศาสตร์นะครับสองคนนี้ก็จะได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มีลุ้นลงเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยชุดนี้มีสิบคนนะครับที่ มีทั้งไม่เคยติดทีมแล้วก็ผสมกับคนที่ติดแล้วแต่ไม่เคยลงสนามก็เป็นเลือดใหม่ทีมชาติไทยเป็นการผลัดใบเลยล่ะครับอิชิบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยคือเป็นกัปตันทีมทั้งหมดนะครับคือหมายความว่าช่วยกันนะครับเพราะว่านี่มันคือทีมชุดใหม่นะครับของไทยเรานะครับมีการผลัดใบกับการที่ทีมชุดนี้มีนักเตะที่เป็นสายเลือดใหม่เยอะเนี่ยฉะนั้นเรื่องของรุ่นพี่ก็อาจจะไม่ได้มีการประคองเยอะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันกัปตันทีมยังไม่ได้เลือกนะครับว่าจะเป็นใครจริงๆก็อาจจะมีตัวเก่าอยู่บ้างตัวเก่าอายุเยอะสุดก็คือเอลิสดอเลาะสามสิบเอ็ดปีที่เหลือลงมานะก็จะอายุต่ำกว่านั้นหมดเลยสามสิบมีปฏิวัติมีสลานนท์นะครับและสำคัญคือชุดนี้ไม่มีนักเตะที่เคยติดของยุคโคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเลยนะครับชุดที่เป็นแชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก แล้วก็เข้ารอบคัดบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมในปี สองพันสิบแปด นะครับครั้งนั้นเองที่เราเองก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับวันนี้ ห้าโมงเย็นซ้อมกันต่อที่สนามซ้อมหลังสนาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับอยู่ในเวิร์กเดียวกันนะครับแต่อยู่ด้านหลังสนามแข่งขันก็เดี๋ยวสื่อมวลชนคงมีไปตามทำข่าวกันเยอะรวมถึงพวกเราด้วยนะครับทางไทยรัฐเองก็เกาะติดทำข่าวตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงซ้อมยันไปจนถึงช่วงแข่งขันที่เวียดนามนะครับฝากติดตามกันด้วยกับทุกช่องทางทุกข่าวสารทุกคอนเทนต์ของทางไทยรัฐสปอร์ตนะครับ Facebook YouTube TikTok ไอ จี แล้วก็ X ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะโอกาสหน้าติดตามข่าวทีมชาติไทยกันได้ทุกๆวันเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ